ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Resident Evil สี่ Remake นะครับ ก็ วันนี้ มาลงคลิปใน YouTube แทนนะครับ เพราะว่า Tiktok ผมเนี่ย เอ่อไม่สามารถไลฟ์ได้อีกแล้วนะครับ โดนโดนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะลง mod ไหนนะครับ จะ mod ดี จะ mod ปกติ หรือว่า mod ที่แบบ ว่าวิวหน่อยนะครับ ก็โดนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะผมไม่สนแล้วนะครับ ผมจะทำคลิปลง YouTube แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยน mod ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่อยากได้ mod นะครับ ก็มาดูใน ในใต้ลิงก์ นะครับ description นะครับ หรือว่าดูในคอมเมนต์เอานะนะครับ ก็ใครที่อยากหา mod ดีๆไปเล่นนะครับ ก็มาดูคลิปนี้แล้วก็โหลด mod ไปใช้ได้นะครับ ผมไม่ไม่ไลฟ์ใน TikTok แล้วแม่ง มีปัญหานะฮะ จะ mod ไหนก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเล่นแบบไม่ไม่ลง mod เลยอะถึงจะเล่นได้นะครับ ซึ่งผมไม่แคร์แล้วนะฮะ ผมจะ ลง YouTube แทนนะครับนะ โอเค ไปเลยนะครับ ลง YouTube เนี่ยนะครับ มันสามารถลงได้ ได้แบบ อิสระกว่านะครับ อาจจะไม่อิสระขนาดนั้น แต่ว่าอิสระกว่า Tiktok แน่นอน อันนี้ผมแน่ใจนะครับ มาแล้ว <coughs> ซึ่งการลง mod ของผมเนี่ย มันจะไม่ใช่การเล่นแบบเนื้อเรื่องนะครับ มันจะไปเรื่อยๆนะครับ มันจะแบบไม่ต่อกันนะ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อกันจาก part ที่แล้วนะ อันนี้คือผมลงแบบตัวใครตัวมันเลยนะ ไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะ
Won't let me go so easily.
จะเปลี่ยน mod ไปเรื่อยนะครับ ให้แบบเออให้เพื่อนๆมาโหลดกันนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชิบหายละ มาใกล้เหลือเกิน ซึ่ง mod นี้นะผมไปเจอมานะครับ อีกเว็บหนึ่งนะ เว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งดีมากนะครับ mod นี้คือมันละเอียดกว่านะครับ แล้วผมก็ใส่หูแมวด้วยนะครับ คือแบบเล่นเล่นไม่ได้แบบเนื้อเรื่องอ่ะ ไม่ใช่เนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ ถ้ามาหวังเนื้อเรื่องหวังอะไรไม่ใช่นะครับ ผมมา เล่นแบบว่าแปะลิงก์ mod ให้เฉยๆนะครับ แต่ว่าจะเล่นแบบเงียบๆเลย ไม่มีเสียงพูดเลย มันก็แบบอาจจะน่าเบื่ออะไรเงี้ยนะ ใช่ปะ เออ ว้าวว้าวว้าว เอาละ เอาละ ตากู อือ เตะสะบัด ก็เสียเคหลุด กัน อุ้ย กันไม่ได้ ลืมไปท่านี้ ท่านี้ต้อง E เท่านั้นนะครับ อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอา กดผิด <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ออกเกม กดดูของ อ่า กระสุนไม่ต้องใช้อยู่แล้วครับ อุ้ย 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 ชิบหายละ กระสุนไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าหูแมวของเรานั้น เอ่อ มัน มันทำให้กระสุนไม่หมดอยู่แล้วนะครับ ยิงแบบชิวๆเลย ปาบ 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 เป็ด เป็ดอาบน้ำในคลองฮิ ฮิ ปาบ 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 นะ <coughs> อุ๊ย เอาแล้ว โอ้โห เด็ดดวงมากนะครับ ใครอยาก เอ่อ ดู gameplay แบบว่าที่จะไม่มี ไม่มีไลฟ์แจ้งเตือนนะครับ ก็มาดูในนี้ได้เลยนะครับ มาดู gameplay นี้เอานะครับ นะ เต็มที่ไปเลยครับ ทีหลบ อื้อหือ อุ้ย สุดยอด มุมมันดีจริงๆนะฮะ เอด้าของเรานะ mod นี้ mod นี้คือสวยมาก ผมชอบมากนะฮะ มันเป็น mod เอ่อ เดสยาว ลองเดสสีแดง นะ ชื่อ ชื่อ mod อุ๊ย เอาแล้ว จะตายเอานะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย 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 โอ้ ชิต ตายว่ะ นะ เอ้ย มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อ่ะ มันมีฉากที่ค่อนข้างจะรุนแรง YouTube ไม่เป็นไรนะ น่าจะลงได้อยู่แต่ครับ แต่น่าจะติดเหลืองหรือว่า อ่า หากำไรไม่ได้ ซึ่งผมไม่แคร์อยู่แล้วครับ หาเงินไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้คนดูดูได้ก็พอนะ <coughs> อ่ะ เอาจริงแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราเล่นกันมากพอแล้วนะ เอาซิ เอาซิ อันนี้เล่นหมด เล่นหมด เอ่อ เดนตายนะครับ มันจะยากกว่าเดิมนิดนึงนะ ผมก็เลยต้องแบบจริงจังหน่อยนะฮะ เผลอไม่ได้เลยอะ พลาดไม่ได้เลย อุ้ย อุ้ย ชิต ข้างหลังเลย เราอัดระเบิดเลยครับ อืม อัดไปอีก อืม เอา มันวาร์ปหนีเนี่ย เออ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ มันวาร์ปได้เนี่ยแหละนะฮะ แถมแยกร่างได้อีกนะ เป็นนารูโตะหรือไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันได้ อุ้ย เอ้า โอ้โห มาสองตัวเลยครับ หลบ อืม ไม่ได้ ไม่ทัน สำหรับใครที่ต้องการมอดเสียงปืนนะครับ ก็ <laughs> ไปหาเอานะครับ เดี๋ยวจะทำแยกไว้แล้วกันนะ มอดเสียงปืนนะครับ มันหาง่ายอยู่ เอาดิ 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 อือ อือ เนี่ย พี่แกก็แยกร่างมาแม่งโคตรโกงเลยนะ ตึม ตึม นี่ไงแล้ว เจอแล้ว ฉันเจอร่างแกแล้ว นี่แหละ ตากู เอ้า ไม่ได้ โห จะเข้าไปเตะซะหน่อย <coughs>
The fog is getting thicker.
ตาม ตาม เฮ้ย โอ้โห นึกว่าต้องโดน ต้องกันซะแล้ว เนี่ย มันมาข้างหลังเนี่ย โอ้ย ถ้าตัวตัวนะ บอกเลยนะ พวกเองนี่ไม่น่ารอด มันแฟดได้ป่าวะ แฟด ป๊าบ ปิ้ง อุ๊ย หายเลยว่ะ เยส มันใช้แฟดได้ ไล่ตัวปลอมออกไปนะฮะ มาดิ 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 ตากู ชัว
Not fond of that, are we?
ชัว โอ้ย อันนี้ ฉากนี้มันเบลอร์มากเลยอะ มันมีแต่หมอก หมอกควันหนาๆ เฮ้ย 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 อันนี้อย่ายุ่ง เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย กด F อุ๊ย นี่แน่ โอ้โห ท่าเตะนี่มัน ฟินจัดเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เอา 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 อยู่ไหน อยู่ไหน นี่มันตัวปลอม ไม่ใช่ ยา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  โอ้ย ข้างหลัง อุ้ย ยายายา โอ้ ตาย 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 ตายแน่นอน ตายแน่นอน มา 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 Come on man Come on man เฮ้ย อุ๊ย ชิบหายแล้ว อย่ามา พูดเล่น ไม่ ไม่ต้องมา พูดเล่น อือ เรียบร้อย โอเคครับ ไปฮะ
Okay. Now for the village chief's house.
ก็ไปต่อเลยนะ ผมไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องนะ อย่างที่บอกนะครับ ใครสนใจมอดก็ดูที่ลิงก์นะครับ ใต้ description เลยนะครับ ดูไว้ ดูไว้ ผมจะไปหาลิงก์มาให้ อ่า ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมโหลดลิงก์อะไรไว้เนี่ย <laughs> นะ ถ้าหาเจอเดี๋ยวมาแปะที่หลังแล้วกันนะครับ เป็น mod ที่ดีนะฮะ เหมือนเดิมครับ คือผมจะเปลี่ยน mod ไปเรื่อยนะครับ นะ part นี้ mod นี้นะครับ part ต่อไปก็ mod อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมอดที่ผมสรรหามาเนี่ยบอกเลยว่านะครับ <laughs> แต่ละอันเนี่ยคือโอ้โหเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับในในไลฟ์เนี่ยนะฮะผมสรรหามาคือแบบสุดจริงนะครับเข้าได้ไหมเอ่ยเฮ้ยมีเปล่าไม่มีนะครับกุญแจดอกเล็ก
Rotten.
หม้อต้มโอเคไปดีกว่ากลับยังไงเนาะอ้อมไกลเลยทีเดียวเชียวเก็บมาทำไมก็ไม่รู้เก็บมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ละเออลืมไปอันนี้เราต้องไปอ่าไปไหนวะเออวะไปไหนวะ <laughs> ไปบ้านเหรอไม่ใช่ได้ใช่ได้ปะเออใช่นี่วะ
Should be just up ahead.
โอเคไปบ้านไปบ้านพ่อใหญ่นะบ้านไปบ้านพ่อใหญ่กดผิดแม่ไปบ้านพ่อใหญ่โอ้โหชุดแม่งโคตรดีนะครับอ้ายอุ้ยนี่เคียนูรีฟ
Your blood has accepted the gift.
นี่มันไซเบอร์พังโอ้ยจะกระแทกแรงเดี๋ยวตายเชี่ยมาได้ไงเนี่ยข้ามจักรวาลมานะฮะเชโดอย่างเท่นะฮะแขนแล้วก็ปืนคู่ใจนะฮะ
Gift? My blood?
โอ้โหสุดยอดจริงๆสิบเต็มสิบนะฮะชุดนี้ครับ โอเค ข้ามเลยแล้วกันมา ไป อ้าว จบซะแล้วนะครับ chapter โอ้โห แม่อยากจะให้ดูมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะทำคลิปสั้นๆแบบนี้แหละนะครับ เป็น chapter ไปนะครับ เอามาลงนะฮะ ก็ ไว้มาติดตามกันแล้วกันนะฮะ เป็น เอ่อ คลิปชี้แจงด้วยนะครับ ว่า ต่อไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับ เพราะว่าต้องรอเจ็ดวันนะครับ ให้มันแก้ ซึ่งถ้าผมกลับมาไลฟ์เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีการลง mod แต่อย่างใดนะ อาจจะเป็นการเล่นปกติ ไม่มีการใช้ mod แต่อย่างใดนะ ก็ ไว้ไลฟ์ด้วยนะฮะ สำหรับไลฟ์ที่เราต้อง ที่เราสามารถแบบลงชุดต่างๆได้ อันนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจนะครับ ก็ให้ของขวัญกันมานะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไว้เท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็น mod อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะสรรหามาให้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซึ่งสามารถมากดลิงก์โหลดกันได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ